เป็นคนสวยมาวัดสาย เกือบไม่ทันใส่บาตร ขอเหมาขนม อันนี้เขาเรียกไข่หงส์
ครับ
โอเค นางฟ้าก็ต้องทำบุญด้วยไข่หงส์ค่ะ ไปถวายพระ เป็นถุงๆนะคะ นี่ เอาละเจอกันนะคะ วัดจอมทอง เจอพ่อค้าหล่อ เหมาเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ
ถุงละ 20
ได้แล้วพร้อมใส่บาตรเดี๋ยวเราไปใส่บาตรกันนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ เราเป็นนางฟ้าเราก็ต้องทำขนมไข่หงส์ค่ะ ไปเหมามาค่ะ หนุ่มจอมทอง มาปั้นขาย ธรรมดาปกติเนี่ย ในกรุงเทพเจอที่ไหนก็จะต้องซื้อที่นั่นค่ะ แล้วนี่โชคดีมากเลยไปเหมาน้องมาเห็น อร่อยชิมแล้ว นี่เดี๋ยวรอใส่บาตรพระนะคะ โอเค